สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรมัตถ์ชมงคล วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสาธิตนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันนะครับ วันนี้ผมขออาสาพาทุกคนมาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ชั้นหนึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งของสำนักงาน ห้องสหการ และห้องสมุด ทุกคนสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ตรงนี้เลยครับ นี่คือชั้นสองของโรงเรียนแล้วนะครับ นอกจากมีห้องเรียนแล้วเรายังมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ใช้เรียนรายวิชาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของเราสามารถใช้ออกแบบงานเทคโนโลยีได้หลากหลายรูปแบบ เพราะนอกจากมีคอมพิวเตอร์แล้ว เรายังมีเครื่องปริ้นสามมิติ เครื่องสแกนวัตถุ และเครื่องตัดอะคริลิกด้วยครับ นี่คือห้องนาฏศิลป์ของโรงเรียนแล้วนะครับ ใช้เรียนในรายวิชานาฏศิลป์และดนตรีไทยนะครับ จะประกอบไปด้วย ชุดการแสดง ดนตรีไทยและดนตรีสากลครับ นี่คือห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเรานะครับ เป็นห้องที่ใช้ทดลองวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเคมีและชีวะครับ นอกจากนั้นยังมีกล้องดูดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูห้องเรียนของเรากันนะครับ นอกจากเราจะมีห้องวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการทดลองแล้ว เรายังมีห้องแฟบแลบที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมาย ทำให้เราสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเจ๋งๆได้ครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโรงเรียนนะครับ ก็คือโรงอาหาร และนี่คือโรงอาหารของพวกเราครับ นี่คือห้องศิลปะของโรงเรียนเราครับ ใช้ในรายวิชาทัศนศิลป์ และยังเป็นศูนย์รวมของผลงานทางด้านศิลปะของโรงเรียนเราด้วยครับ และมาถึงห้องสุดท้ายครับ ห้องนี้ถูกออกแบบมาด้านคหกรรมโดยเฉพาะครับ จะประกอบไปด้วยซิงค์ล้างจาน ไมโครเวฟ และเตาแก๊สครับ และยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายที่สามารถประกอบอาหารได้แทบทุกรูปแบบครับ เมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมแข่งขันกีฬา เราก็จะใช้อาคารกีฬาแห่งนี้ครับ และอาคารกีฬาแห่งนี้สามารถจัดการแข่งขันบาสเกตบอล แบดมินตัน ฟุตซอล และแชร์บอล และในทุกๆเช้าเราจะใช้ที่แห่งนี้ในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับการเยี่ยมชมโรงเรียนสาธิตนวัตกรรมของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจโรงเรียนสาธิตนวัตกรรมด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ